สวัสดีครับ เว็บไซต์Klongdancartoys.com ครับผมนี้เราจะรีวิว รถบรรทุก ดัมได้นี่ คันใหญ่งานสวยมากขับเคลื่อน4ล้อแบต12โวลต์7แอมป์ แข็งแรงมากพวงมาลัยซ้ายนั่งได้2คนนะครับผมอันนี้คือท้ายที่ดัมได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองกดดัมให้ดูนะครับผม มันจะมีตัวล็อกต้องกดตัวล็อกค้างแล้วก็โยก นี่ ปล่อยเลยสีแดงอ่ะ ครับพอเวลาเราดัมปิดปุ๊บตัวนี้มันจะล็อกโดยอัตโนมัติเลยนี่นะฮะนี่ล็อกอันนี้ปลดล็อก เห็นไหมฮะ มันจะเด้งกลับแต่เวลาเปิดเราต้องกดตรงนี้ค้างมันถึงจะดัมได้นะฮะส่วนเวลาปิดปล่อยเฉยๆเดี๋ยวมันตีกลับเองนี่พวงที่นั่งกว้าง เรามาดูตรงคอนโซลนี้นะฮะก็ทั่วๆไปเลยสตาร์ทรถ แต่มีเสียงเครื่องนะฮะ เสียงดัมรถอะครับ อันนี้เป็นคันเร่ง ตัวนี้เป็นเกียร์ตัวนี้ปรับ speed นะฮะ เพลง ตัวนี้ก็เป็น คันดัมนะฮะ รีโมท ที่ชาร์จนะครับผมตัวนี้ใช้ โทรศัพท์บังคับได้ด้วยนี่โดยดาวน์โหลด QR Code จากตัวกล่องนี้เลย สวยงามมากมีสีเหลืองและสีแดงครับตัวนี้ งดงาม แล้วท้ายตัวนี้สามารถ ใช้ลากได้โดยที่เราไม่ต้องมายกเลยฮะลากล้อหน้าได้เลยยกขึ้นแล้วลากล้อหน้าได้เลย คันใหญ่มาก แล้วพลาสติกนี่เกรด A เลยอะ Triple A เลยครับผม สวยงาม โอเค มีโช้คอะไรครบนะครับผม โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเปิดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ